สวัสดีครับ โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถามกับเรื่องล้ำๆที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม ลองทำตามผมสักอย่างดูนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวคุณตอนนี้ ไม่ว่าจะอยู่บนโต๊ะทำงาน ในกระเป๋า หรือลิ้นชักข้างตัว ผมเชื่อว่าคุณน่าจะหาของสิ่งหนึ่งเจอได้ไม่ยาก ของสิ่งนั้นคือปากกาลูกเลื่อนครับ ลองหยิบมันขึ้นมาดูสิครับ ปากกาแท่งหนึ่งอาจจะราคา 5 บาท 10 บาท หรืออาจจะเป็นแท่งโปรดที่คุณใช้มานานจนจำไม่ได้แล้ว เราคุ้นเคยกับมันมาก มากซะจนเราแทบไม่เคยมองมันในฐานะอื่นนอกจากเครื่องมือธรรมดาธรรมดาสำหรับขีดเขียน ถ้ามันหายก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ พอหมึกหมดก็แค่โยนทิ้งไป แต่เชื่อไหมครับว่าในวัตถุที่ดูแสนจะสามัญชิ้นนี้ โดยเฉพาะตรงปลายสุดของมัน ไอ้เจ้าหัวโลหะเล็กๆ กลมๆ นั่นแหละครับ คือที่ซ่อนของเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ซับซ้อนในระดับที่ว่า ประเทศไทยซึ่งเป็นฐานการผลิตสินค้าไฮเทคหลายอย่าง ก็ยังยอมแพ้และนำเข้าชิ้นส่วนเล็กๆ นี้จากต่างประเทศทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมของที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด กลับกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดที่จะสร้างขึ้นมาได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความลับที่ซ่อนอยู่ในปลายปากกา เรื่องราวของ 0.1%ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อของใช้ธรรมดาธรรมดาไปตลอดกาล ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจหลักการทำงานของมันแบบเร็วๆกันก่อนนะครับ หัวใจของปากกาลูกลื่นก็ตรงตามชื่อมันเลย คือมันมีลูกบอลหรือบอลนะครับ ขนาดจิ๋ว ซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ประมาณ 0.5 ถึง 1.2 มิลลิเมตรเท่านั้น บอลนี้จะถูกหุ้มไว้ในเบ้าโลหะ หรือที่เราเรียกว่าซ็อกเก็ต พอมันมีช่องว่างเล็กๆ ระหว่างลูกบอลกับเบ้านี่แหละครับ ที่ทำให้หมึกซึ่งไหลมาจากในไส้ สามารถซึมออกมาเคลือบผิวของลูกบอลได้ พอเราจรดปากกาลงบนกระดาษแล้วเริ่มเขียน ลูกบอลมันก็จะกลิ้ง แรงเสียดทานทำให้มันหมุน เอาหมึกที่เคลือบอยู่ไปป้ายลงบนกระดาษ เกิดเป็นเส้นลายมือของเราขึ้นมา หลักการดูตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมครับ เหมือนเอาลูกแก้วจุ่มสีแล้วไปกลิ้งบนพื้นนั่นแหละ แต่ความท้าทายที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่หลักการครับ มันอยู่ที่การทำให้เกิดขึ้นจริงในระดับที่ใช้งานได้ดี ทนทาน และที่สำคัญคือราคาถูกพอที่ทุกคนจะซื้อได้คำถามแรกที่ต้องตอบเลยก็คือ เราจะเอาอะไรมาทำลูกบอลจิ๋วๆนั่นดี วัสดุที่ใช้ต้องมีคุณสมบัติที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขั้ว 1. คือมันต้องแข็งมากๆ แข็งพอที่ไม่สึกหรอหรือเปลี่ยนรูปไปแม้จะถูกใช้งานขีดเขียนอย่างหนักหน่วงเป็นกิโลกิโล 2. คือผิวของมันต้องเรียบในระดับเกือบจะสมบูรณ์แบบ เพื่อให้มันกลิ้งได้อย่างสม่ำเสมอ และไม่ทำให้กระดาษเป็นขุย และ 3 คือต้องมีคุณสมบัติทางเคมีที่เข้ากับหมึกได้ดี ไม่ทำปฏิกิริยาจนหมึกแข็งตัวหรืออุดตัน ในยุคแรก ๆ เขาใช้เหล็กกล้าครับ แต่ปัญหาคือมันยังแข็งไม่พอ ใช้ไปนานๆมันก็สึกทำให้ลายเส้นขาดๆหายๆ และที่สำคัญคือมันเป็นสนิมได้ง่าย จนกระทั่งเกิดการค้นพบวัสดุแห่งยุคที่เข้ามาปฏิวัติวงการ นั่นคือทังสเตนคาร์ไบด์ครับ ชื่ออาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อยเนาะ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันคือวัสดุสังเคราะห์ที่เกิดจากการเอาผงโลหะทังสเตนมาผสมกับคาร์บอนภายใต้ความร้อนและความดันสูงมหาศาล ผลลัพธ์ที่ได้คือวัสดุที่มีความแข็งอยู่ในระดับที่น่าทึ่งมากครับ ถ้าให้เพชรมีความแข็งอยู่ระดับ 10 ทังสเตนคาร์ไบด์จะมีความแข็งอยู่ระดับประมาณ 9-9.5 เลย คือแข็งกว่าเหล็กกล้าประมาณ 3 เท่า แข็งจนสามารถเอาไปทำหัวเจาะในงานเหมืองแร่ หรือทำเครื่องมือผ่าตัดที่ต้องการความคมและความทนทานสูงได้เลยทีเดียว
พอเราได้วัสดุที่แข็งสุดๆมาแล้ว ปัญหาต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำให้มันกลมและเรียบได้อย่างไร คุณลองนึกภาพตามนะครับ การจะขัดวัสดุที่แข็งเกือบเท่าเพชรให้กลายเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ ในขนาดไม่ถึง 1 มิลลิเมตร มันคือความท้าทายทางวิศวกรรมอย่างยิ่งยวด กระบวนการผลิตของมันซับซ้อนมากครับ เขาต้องเอาผงทังสเตนคาร์ไบด์มาอัด ปั้น แล้วเผาที่อุณหภูมิสูงกว่า 1,400 องศาเซลเซียส จากนั้นก็ต้องนำไปเจียระไนด้วยผงขัดเพชรเป็นเวลาหลายวันต่อเนื่องกันในเครื่องจักรพิเศษ เพื่อขัดผิวของมันทีละนิด ทีละนิด จนได้ลูกบอลที่มีความกลมเกลี้ยง และขนาดที่แม่นยำในระดับไมครอน คำว่าไมครอนก็เป็นอีกคำที่น่าสนใจครับ 1 ไมครอนมีค่าเท่ากับ 1 ใน 1,000 ของมิลลิเมตร เพื่อให้เห็นภาพเส้นผมของคนเราเนี่ยมีความหนาประมาณ 50-70 ไมครอน นั่นหมายความว่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมรับได้ในการผลิตลูกบอลพวกนี้ มันเล็กกว่าการเอาเส้นผมมาผ่าครึ่งซะอีกครับ นี่คือระดับของความแม่นยำที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ ต่อให้เรามีลูกบอลที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก มันก็ยังไร้ค่าถ้าไม่มีเบ้าหรือซ็อกเก็ตที่ดีพอ เบ้าโลหะนี้คือชิ้นส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนบ้านที่โอบอุ้มลูกบอลเอาไว้ มันต้องถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมาก 1 คือยึดลูกบอลไว้ไม่ให้หลุด แต่ก็ต้องไม่แน่นเกินไปจนลูกบอลหมุนไม่ได้ 2 คือต้องมีช่องว่างที่พอเหมาะพอเจาะให้หมึกไหลผ่านได้ในปริมาณที่พอดี ถ้าช่องว่างใหญ่ไปหมึกก็จะทะลักออกมาเยิ้มเป็นก้อน แต่ถ้าเล็กไปหมึกก็จะออกมาน้อยจนเขียนไม่ติด 3 คือตัวเบ้าเองก็ต้องทำจากโลหะที่ทนทานต่อการเสียดสีกับลูกบอลที่แข็งเหมือนเพชรได้ และต้องไม่ทำปฏิกิริยากับหมึกด้วย กระบวนการผลิตเบ้านี้ก็เป็นศิลปะขั้นสูงมากครับ ผู้ผลิตต้องใช้เครื่องจักรอัตโนมัติที่มีความแม่นยำสูงมาก ในการตัดและขึ้นรูปแท่งโลหะผสม เช่น ทองเหลือง หรือบราส หรือนิกเกิลซิลเวอร์ ให้กลายเป็นเบ้าขนาดจิ๋ว จากนั้นต้องมีการเจาะช่องเล็กๆ ด้านในที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ช่องเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนคลองส่งน้ำให้หมึกไหลจากไส้มาที่ลูกบอลได้อย่างสม่ำเสมอ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือการย้ำโลหะที่ขอบของเบ้าเข้ามาเพื่อล็อกลูกบอลทังสเตนคาร์ไบด์เอาไว้ให้เข้าที่ ซึ่งต้องใช้แรงกดที่พอดีเป๊ะๆ ถ้าแรงไปลูกบอลก็ขยับไม่ได้ ถ้าเบาไปลูกบอลก็หลุดออกมา ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ตั้งแต่การผลิตลูกบอลที่แข็งอย่างกับเพชร ไปจนถึงการสร้างเบ้าที่มีช่องว่างแม่นยำระดับไมครอน มันคือกระบวนการที่เรียกว่า วิศวกรรมความเที่ยงตรงสูง หรือ Precision Engineering ครับ มันคือศาสตร์ที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ด้านวัสดุศาสตร์ เครื่องจักรที่ล้ำสมัย และองค์ความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้เงินลงทุนในการวิจัยและพัฒนา หรือ R&D ที่สูงมาก และต้องผลิตในปริมาณที่มหาศาลมาก ๆ หรือที่เรียกว่า Economies of Scale เพื่อทำให้ต้นทุนต่อชิ้นมันต่ำลงมาอยู่ในจุดที่ขายได้ และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่ผลิตหัวปากกาเอง มันไม่ใช่ว่าวิศวกรไทยไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเรื่องของความคุ้มค่าทางธุรกิจล้วนๆ ผู้ผลิตหัวปากการะดับโลกที่ครองตลาดอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่มาจากประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความเที่ยงตรงและความแม่นยำอยู่แล้ว อย่างสวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และเยอรมัน บริษัทอย่างพรีเมคของสวิตเซอร์แลนด์สามารถผลิตหัวปากกาได้เป็นพันๆล้านชิ้นต่อปี พวกเขามีเทคโนโลยี มีเครื่องจักร และมีตลาดที่ใหญ่พอที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การที่บริษัทในไทยจะลงทุนมหาศาล เพื่อสร้างโรงงานและเทคโนโลยีขึ้นมาแข่งกับยักษ์ใหญ่เหล่านี้ เพื่อผลิตชิ้นส่วนที่มีราคาแค่ไม่กี่สตางค์ต่อชิ้น มันจึงเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย ดังนั้นผู้ผลิตปากกาในบ้านเราจึงเลือกทำในสิ่งที่ฉลาดกว่านั่นก็คือ การนำเข้าเฉพาะชิ้นส่วนหัวปากกาที่เปรียบเสมือนหัวใจของมันมาจากผู้เชี่ยวชาญ และใช้ความสามารถในการออกแบบ การผลิตด้ามพลาสติก การตลาด และการประกอบในประเทศ เพื่อสร้างเป็นปากกาหนึ่งแท่งที่สมบูรณ์ออกมาวางขายให้เราได้ใช้กัน เรื่องราวของหัวปากกานี้จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของปรากฏการณ์ในโลกยุคใหม่ที่เรียกว่า ห่วงโซ่อุปทานโลก หรือ global supply chain ครับคำว่า global supply chain อาจจะฟังดูใหญ่โต แต่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือแนวคิดที่ว่าไม่มีใครจำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองอีกต่อไป ลองนึกภาพปากกาแท่งนั้นในมือคุณอีกครั้ง พลาสติกที่ใช้ทำด้ามอาจจะมาจากเม็ดพลาสติกที่ผลิตจากน้ำมันในตะวันออกกลาง ถูกส่งมาแปรรูปในโรงงานที่ระยอง หมึกสีน้ำเงินที่อยู่ในไส้อาจจะมีสูตรเคมีที่คิดค้นในเยอรมัน และหัวปากกาทังสเตนคาร์ไบด์ก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้เดินทางมาจากคนละมุมโลก มาประกอบร่างกันที่ประเทศไทย แล้วถูกส่งไปขายในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คุณได้ปากกาคุณภาพดีในราคาแค่ไม่กี่บาท มันคือการทำงานร่วมกันของคนทั้งโลกในสเกลที่น่าทึ่งมาก ปรากฏการณ์นี้ยังเชื่อมโยงกับหลักการทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า การแบ่งงานกันทำตามความถนัด หรือ specialization ด้วยครับ หลักการนี้บอกว่าแทนที่แต่ละประเทศจะพยายามผลิตทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ สู้ให้แต่ละประเทศหันไปทุ่มเททำในสิ่งที่ตัวเองมีทักษะ มีทรัพยากร และทำได้ดีที่สุด แล้วนำผลผลิตนั้นมาค้าขายแลกเปลี่ยนกันจะดีกว่า ซึ่งจะทำให้ทุกคนได้ใช้ของที่ดีขึ้นในราคาที่ถูกลง อย่างสวิตเซอร์แลนด์พวกเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานเรื่องการทำนาฬิกาทำให้มีความเชี่ยวชาญเรื่องวิศวกรรมความเที่ยงตรงสูงเป็นทุนเดิม การต่อยอดมาทำหัวปากกาจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุด ในขณะที่ประเทศไทย เราอาจจะมีความถนัดในด้านอื่น เช่น การแปรรูปสินค้าเกษตร การท่องเที่ยวหรือการบริการทางการแพทย์ การที่เราเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราเป็นเลิศ แล้วนำเข้าชิ้นส่วนบางอย่างที่เราทำได้ไม่คุ้มค่า มันจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความล้มเหลว แต่เป็นสัญลักษณ์ของทางเลือกที่ชาญฉลาดในระบบเศรษฐกิจโลก เรื่องราวของหัวปากกาจึงสอนอะไรเราหลายอย่างครับ มันสอนให้เราเห็นว่าเบื้องหลังของใช้ที่ดูธรรมดาที่สุด อาจมีความซับซ้อนทางเทคโนโลยีและเรื่องราวทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ มันสอนให้เราตระหนักว่า โลกของเราเชื่อมโยงกันถึงอย่างลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น การขีดเขียนง่าย ๆ ของเราในวันนี้ อาจเป็นผลพวงมาจากความร่วมมือของคนจากหลากหลายทวีป และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ รอบตัวด้วยความสงสัยใคร่รู้อีกครั้ง ครั้งต่อไปที่คุณหยิบปากกาลูกลื่นขึ้นมาจรดลงบนกระดาษ ลองใช้เวลาสักวินาทีหนึ่งมองไปที่ปลายโลหะเล็ก ๆ ของมันดูสิครับ คุณอาจจะไม่ได้เห็นแค่ลูกบอลเล็ก ๆ อีกต่อไป แต่คุณอาจจะเห็นโรงงานในสวิตเซอร์แลนด์ เห็นเครื่องจักรที่ทำงานด้วยความแม่นยำระดับไมครอน เห็นเรือขนส่งสินค้าที่กำลังเดินทางข้ามมหาสมุทร และเห็นภาพของโลกทั้งใบ ที่กำลังทำงานร่วมกันอย่างเงียบๆเพื่อสร้างสรรค์สิ่งเล็ก ๆ ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังชิ้นนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ปากกา แต่มันคือผลึกของอัจฉริยภาพของมนุษย์ คือสัญลักษณ์ของการทำงานร่วมกันระดับโลก และคือเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็อาจซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เล็กที่สุดที่เรามองข้ามไปเสมอ นั่นอาจจะเป็นแค่ 0.1 ของเรื่องราวทั้งหมด แต่มันก็อาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนสายตาที่เราใช้มองโลกไปตลอดกาล ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าจะได้คำถามใหม่กลับไป แม้จะยังไม่มีคำตอบ ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามหรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ และพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก 0.1 ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว